ปลากอครับ นั่นครับนั่นนั่น นั่นนั่นครับนั่นนั่น อย่าลุดเด้อ อยู่กันละนี่ โอ้นี่อยู่ครับ สวัสดีครับ อ้ายเบิร์ด สายลุยรายงานตัวครับ มาแหมแล้วครับมาหาใส่เบ็ดเหมือนเดิม มาแต่ว่าไม้ไอ้ ก่อนปีใหม่ครับแต่ว่าไอ้ได้ประกอบไปสี่ห้าตัวครับมาสั่มไม้เดิมครับผม มาพอกันครับ พอมันจะได้หรือบ่ได้แต่น้ำมันแห้งครับน้ำมันแห้งหลาย หมายที่ใส่กันนี่ครับ ด้านหลังครับ นี่นะครับหมายที่ใส่นี่นี่นี่ นี่ เออผมเออเจาะไว้นี่นี่นี่ตรงกลางตรงกลางเลย ใส่ไว้ครับนี่ แล้วก็ปุ่นแฮมตั้งไหนปุ่นตั้งไหนปุ่นจะเป็นเออคล้องเหมือนกันละ บกี้หลังครับ พ่อมันครับว่าจะได้หรือบ่ได้ ลองลองพ่อมัน มันผูกแล้วครับผมเจ้าเจอกันครับผม สวัสดีตอนเจ้าอีกรอบหนึ่งครับผมไปครับเราไปใจเบ็ดกันครับ พอมันจะได้หรือบ่ได้ใส่ไว้แต่ว่าครับผม โอ้ใส่ไว้เป็นคืนเราบ่ได้มาใจ แม่นป่าน้อยมากินเหยื่อหมดหรอบ่ไปครับไปติดตามกันพอมันจะได้หรือบ่ได้ครับ ไปครับ อาจจะมืดหันกันนี่ อืม มีการอยู่แต่ว่าเหยื่อหมดนะครับเหยื่อหมด หลังนี่ กันบ่หมอบเลยเว้ย กันนิ่งเลย กันนิ่งแสดงว่าบ่มีปลา อู้ได้ครับนี่ ได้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 นั่นนะ ปลายังนี่ อืม ปลาก่อนน้อย ปลาก่อนน้อยครับ นี่ผมมีวิธีเอาออกลองลองพอ หันใน YouTube ว่า นี่ ลองเนี้ย อืม แต่ละครับ ง่ายเลย เอาออก มาละประมาณตัวแรก มาแล้วครับประมาณตัวแรกครับผม หลังนี้อีกนี่ ใส่ใกล้ๆกันเลยนะ โอ้นี่ได้ครับ เงียบนี่โอ้ปลาหมอไง ปลาหมอ หมอใหญ่ใส่งามๆมาแหมตัวแล้วครับ โอ้หลังนี่เงียบไหมเจ๊ อ๋อดิ้นดิ้น ดิ้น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  แม่นก็คิดไปเองก็ อ้าวบ่คิดไปเองดิ้นแต่ ดิ้นแต่ โอ้ปลาหมอ นี่ หลุดเลยเกือบจะบ่ได้ ปลาหมอลาย นี่ได้ครับนี่นี่ได้นี่ได้ ปลาก้อครับ ใส่งามๆครับนี่ นี่ใส่งามๆเลย มาดูหลังนี่ใกล้ๆกันนะ ไม่ได้ใส่ไกลกันหรอก โอ้มืดแค่หันก่อน นั่นครับนั่นนั่น นั่นนั่นครับนั่นนั่น อย่าลุดเด้อ ใส่งามๆครับ นี่มาแล้ว เฮ้ยปลดง่ายหน่อยหนึ่ง บ่ง่ายเด้อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่ง นี่มาครับได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ใส่บกหอยใหญ่ตัวได้ครับ โอ้อันนี้ได้ครับนี่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่ นี่ครับ ใส่บอกโอเค ใหญ่ตัวได้ครับแต่ ยังงามๆอยู่พอดีครับ เดี๋ยวเขาเก็บที่หลังเขาใจไปก่อน ตัวไหนที่ได้ตัว โอ้นี่บดได้ เอาตีว่าได้ก่อน คีเปอร์หลาย นี่นะครับอย่าใส่ไว้แบบนี้ โอ้ อันนี้เป็นจะได้ บ่ได้ครับ อู้ถ้าอย่าดิ้นนี่ ถ้าอย่าดิ้นรุด นี่เป็นจะได้ โอ้ยดิ้นรุดหลายครับนี่ อยู่แล้วนี่ โอ้นี่อยู่ครับ นี่ครับมาให้มันตะมาให้มันตัวนึงแล้วครับนี่ ตัดสาย อันนี้ผมใจกันเสริมนี่เห็นว่าไอ้ไม้กระถินนรงค์ครับ หันมันดิ้นไหนตะกี้อีก แสดงว่าปลาหลายแต่ว่า มันรุดหลายครับนี่ได้กว่านี่ โอ้โหอันนี้บ่ได้ครับนี่ นี่ครับบ่ได้โอ้โหเสียดาย โอ้โห มาหลังนี่เอียงเอียง โอ้ได้ครับอันนี้หลังนี้ได้ อย่าดิ้นอย่าดิ้น ว้าย โอ้มันกินเลิก นึกว่ามันจะบลุด <laughs> ปล่อยไปปล่อยไป โอ้โหนี่ถ้าอย่าลุดนี่ นี่ถ้าอย่าลุด ครับนี่เนาะ มันดิ้นไปปัญญาเลย อืม ปัญญาลุดเลยครับ อีกอาทิตย์เดียวไหนบ่เหลือละแห้งหมดละน้ำ ใกล้แล้วล่ะครับ เออโอ้คีเปอร์มันหลายครับ มันเดินยากเพราะว่าไปตรงกลางมันเดินยากครับรุดไปตัวหนึ่งเสียดายมันครับผมบ่ได้จับมันมันดิ้น ดิ้นไปดิ้นมาผมนึกว่ามันกินเลิกก็เลยมันอย่าบรุดนะที่ไหนได้ดิ้นไปดิ้นมามันเลยรุดเลยครับ จังมันเตอร์ครับปล่อยมันไป ที่ผลงานที่ได้ครับเจ้านี่ นี่ครับผลงานที่ได้เจ้านี่ครับนี่ อืมปลาก็ แบบ ได้ปลาหมอสองตัว อืม ได้ปลากอ โอ้สาม ได้ห้าตัวครับ มันรุดไปตัวหนึ่ง มันก็หกตัวครับแต่ตัวบ่ใหญ่ตัวได้ครับผม อาทิตย์หน้าสงสัยมันจะแห้งแหละครับน้ำน่าจะบ่มีบ่เหลือแล้ว เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมแต่บ่ได้มาใส่ตีนี่ละมั้งน่าจะเป็นตีอื่นครับเดี๋ยวเราจะไปหาใส่ปลาดุกกัน เพราะว่าเอาไอ้ปีใหม่กลับบ้านมาเอาเหล่ากันเบ็ดมาใหม่ครับอย่างเงาเลย เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้าป้ากันครับผม